เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผมนายฮอกเกมเมอร์นะครับวันนี้เราอยู่กับในเกม Punishing Gray Raven นะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือการอธิบายสกิลของ Lucia Alpha และ Memory ที่น่าใช้ของ Lucia Alpha กันนะครับ Lucia Alpha นะครับผมเป็นตัว damage กายภาพ 100% นะ เด่นทางด้านการโจมตีระยะไกลและใกล้นะครับผมไกลเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามันทำยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กน้อยนะครับผมทางเกมนะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายในส่วนของ trick ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราเข้ามาในส่วนของ ออฟหลักกันเลยนะครับ ก็คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้านะครับ สีแดงก็จะเป็นการโจมตีไปยังด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ทางด้านหน้านะ โดยแต่ละครั้งการโจมตีจะสร้างความเสียหายที่ 25 50 และ 75 นะครับผม ไอคำว่าตรงนี้นะครับผม ไอที่มันมีขีดทับ3อันเนี่ยก็คือ ความเสียหายของการกดสกิลแต่ละออฟนะครับ1 orb นะครับผมก็จะเป็น 25 2 orb ก็จะเป็น 50 และ3 orb ก็จะเป็น 75 นะครับ3 orb คืออะไรก็คือเวลาที่เรากด combo ด้านล่างนะครับ มันจะมีเป็นลูก orb ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ระหว่างที่ทำ combo นะครับ3ลูกจะได้รับการโจมตีเพิ่มเติมในการโจมตีครั้งสุดท้ายถึง 75% นะครับนั่นหมายความว่าเวลาคุณกด orb 3ลูกเนี่ยตัวละครมันจะออกสกิลนะครับ และการโจมตีของการออกสกิลครั้งสุดท้ายเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 75% นะครับ แล้วก็จะได้รับในส่วนของ Super Ammo ระหว่างการเคลื่อนไหวนะครับ หรือก็คือเวลาที่คุณใช้สกิลนี้นะครับผม คุณจะไม่ล้มแน่นอน 100% นะครับผม เพราะว่ามันมีในส่วนของ Super Armor นะครับ แต่ว่าถามว่ายังได้รับ damage อยู่ไหมก็ยังได้รับ damage อยู่ นะครับ แต่ว่า จะไม่โดนในส่วนของมอนเนี่ยผลักสกิลให้ล้มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิลเหลืองนะครับผมโจมตีทะลุผ่านเป้าหมายไปข้างหน้า สร้างความเสียหายอยู่ที่ 250 500 และ 75 นะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ ต่อมาสกิลที่ 3 นะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่สำคัญมากๆนะครับผม ก็คือการ กดแล้วเนี่ยจะเพิ่มการจ่ายพลังงานเป็นเวลา 5 วิ นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะขึ้นตามนี้เลยก็คือ 20 30 และ 50 นะครับ การโจมตีจะเพิ่มขึ้น 2 ครั้งก็คือเป็น 2 damage นะครับผม สร้างความเสียหายกายภาพนะครับ 4 8 และ 12 ต่อครั้งนะครับผม เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ระหว่างการกดสกิลนี้นะครับผม ถ้าเราเข้าสู่โหมด Sword Wave เนี่ย การโจมตีจะถูกแปลงเป็น ไอ้นี้มันหมายถึงว่า orb นะครับ orb ทุกลูกนะครับผมทั้งหมด 3 สีเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น Sword Wave นะครับ และแต่ละครั้งที่เรากดเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายถึง 8 16 และก็ 24% นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการโจมตีพื้นฐานนะครับ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม การโจมตีพื้นฐานแล้วก็ QTE นะครับ สร้างความเสียหาย 600%นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Passive นะครับผมก็คือความเสียหายบวก 20%นะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเริ่มด่านนะครับ ถ้าคุณเริ่มด่านมาปุ๊บคุณจะได้รับ orb 3ลูกแบบสุ่ม นะครับผม อันนี้น่าจะได้กันทุกตัวอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เป็น skill leader นะครับผม ถ้าคุณตั้งเป็นหัวทีมในระหว่างการลงดันนะครับ คุณจะได้รับ damage เพิ่มอีก 10%และสถานะการติด critical อีก 5%ก็คือเพิ่ม crit rate ไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ของ Lucia Alpha นะครับผมที่เป็น skill หลักในการทำ damage เลยนะ ก็คือการกด orb สีน้ำเงิน 3 orb นะครับ แล้วก็ตามด้วย orb อะไรก็ได้อีก 3 orb นะครับผมก็จะเข้าสู่โหมด Sword Waves นะครับผมเป็นการ ทำ damage ใส่ศัตรูแบบอย่างรวดเร็วนะครับ จะเป็นการปัด damage ไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรูปมาเป็นไง เดี๋ยวผมเอาขึ้น ไว้ที่ทางหน้าคลิปนะครับ ในส่วนของการกด skill เนี้ยนะครับผมถ้าคุณกด skill orb เงิน3 orb แล้วก็ orb ใดๆก็ได้นะครับผมอีก3 orb นะครับ มันจะนับเป็นการถอยหลังก็คือการหลบหลีก นะผมก็คือเวลาที่ monster โจมตีมาคุณกด3 orb นี้ทัน นะครับ แล้วเข้าสู่โหมด Sword Wave เนี่ย มันจะเป็นการหลบให้นะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นเอฟเฟกของหลบด้วยนะครับ ก็คือการ time spec นะครับผม orb ทั้งหมดนะครับที่คุณสะสมไว้ ก่อนที่คุณจะกด Sword Wave เนี่ย สามสีนั้นนะครับผมจะถูกเปลี่ยนเป็นสีเดียวก็คือเป็นสีขาว ก็คือจะถูกเปลี่ยนเป็น Sword Wave นะครับผมและระหว่างการที่คุณเข้า Sword Wave เนี่ยคุณก็จะได้ลูกแก้วอีก 2 ลูกเหมือนกันนะครับก็คือลูก orb นะครับ ระหว่างการเข้าโหมด Sword Wave เนี่ย ลูก orb ที่เกิดจากการโจมตีปกติก็จะเป็นการโจมตีแบบ wave นะครับก็คือการปัด damage เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ นะครับหลังจากที่คุณปล่อยคลื่นดาบออกไปนะครับผมก็จะสร้างความเสียหายกายภาพอีก 340%นะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของ Super Armor ระหว่างการเคลื่อนไหวนะครับก็คือคุณจะไม่ล้มระหว่างคุณอยู่ในโหมดนี้อย่างแน่นอน นะครับ ulti นะครับผม ก็คือจะใช้พลังงาน 85% เอ้ย85 หน่วย นะครับผม หลังจากที่คุณกดใช้ ulti เนี่ยจะสร้างความเสียหายถึง 2,600%นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ทำ ulti ได้แรงและเยอะมากๆนะครับผมคือเยอะโคตรๆเลยนะครับ 2,600%นะ ต่อมาจะเป็นความสามารถในระดับ SS นะครับผมระดับ SS เนี่ยก็คือการที่ คุณเปิด Lucia Alpha มาแล้ว 1 ครั้งนะครับแล้วคุณเปิด Lucia Alpha อีกตัวหนึ่งนะครับผมทั้งที่คุณมี Lucia Alpha ใน ID แล้ว 1 ตัว แล้วถ้าคุณเปิด Lucia Alpha อีก 1 ตัวนะครับผมมันจะขึ้นเป็นระดับ SS ให้คุณนะครับ ก็คือคุณจะต้องเข้าไปที่ในส่วนของ ตัวละครแล้วก็ไปอัปเกรดนะครับ ก็คือการ EVO นะครับผมก็คือ ไปอัปเกรดตัวละครจาก S ธรรมดาให้เป็นระดับ SS ได้นะครับผมถ้าคุณสุ่มได้ซ้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ ความสามารถในระดับ SS ก็คือการสร้างความเสียหายบวกอีก 10%เมื่อทำ combo Red Orb นะครับผมก็คือกด skill แดง 3 orb นะครับผมจะเพิ่ม damage 10%เป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ อันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใครทำได้ก็คือดีนะครับ เพราะว่ามันบวก damage หลังจากที่คุณกด orb แดงนะครับ อันนี้มันนับในส่วนของ orb ฟ้าด้วยนะครับผมก็คือเวลาที่คุณกด orb ฟ้าไป 3 ครั้ง แล้วคุณกด orb แดง 3 ครั้งนะครับ มันจะเข้าสู่ช่วง Sword Wave นะครับผมระหว่างที่คุณเข้าสู่ช่วง Sword Wave แล้วคุณกด skill เนี่ย มันก็จะสร้างความเสียหายอีก 10%นะครับในเวลา 4 วินะครับ ถ้านิ้วคุณเร็วพอ นะครับผม อันเนี้ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รีด damage ได้ดียิ่งขึ้น นะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ SSS นะครับผมก็คือ Triple S นะครับ หลังจากที่หมดโหมด Sword Wave ไปแล้วนะครับผม จะสร้างความเสียหายอีก 5%และก็จะได้ลูก orb อีก 2 ลูกนะครับผม อันนี้น่าจะเข้าใจกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Triple S บวกนะครับผมหรือ Triple S Plus นะครับ ความเสียหายทางกายภาพนะครับ บวกอีก 20%ในระหว่างกด Blue Orb อันนี้มันไม่ได้บอกว่าจำเป็นที่จะต้องกด 1 2 3 นะครับ แต่ว่ามันให้กดไปเลยนะครับผม หรือไม่ก็ orb เดียวไปเลย นะครับ คุณกด orb ฟ้านะครับ1 orb คุณสร้างความเสียหายกายภาพบวกอีก 20%นะครับ 20%บวกกับ orb แดงอีก 3 orb นะครับ อีก 10%เป็น 30% นะครับ แล้วก็บวก ไอ้ skill leader อีก 10%ก็จะเป็น 40% นะครับผม คือเวลาที่คุณทำเงื่อนไขตรงนี้พบนะครับ ทำ damage เพิ่มอีกเลย 40%นะครับ ซึ่ง SSS เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกง มากๆนะครับแต่ถามว่ามันสำคัญไหมส่วนตัวเลยคือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับผม ในระดับ SSS บวกนะครับ อันที่ผมมองว่าดีจริงๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ SSS S 2 ตัวนะครับ อันนี้ตะกี้พูดลิ้นพันนะ จะเป็นในเรื่องของ SS นะครับผม อันนี้ดีมากๆนะครับ เพราะว่ากด orb แดงก็ได้ damage เพิ่มไปเลยอีก 10%นะครับ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าคุณจะต้องเติมไปเปิดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมว่าทางตัวเกมเนี่ยมันมีในส่วนของการเก็บเศษ นะครับ เวลาเราลง Warzone หรือลง Phantom เนี่ย มันจะได้ในส่วนของหัวกะโหลกมานะครับ คุณเอาหัวกะโหลกตรงนี้ไปแลกเศษตัวละคร Crimson ได้ นะครับ Alpha Crimson ได้ นะ มันจะแลกได้ประมาณ 30 เศษนะครับ แล้วมันจะแลกไม่ได้อีกเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีระดับ S ธรรมดาอยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะขึ้นเป็นระดับ SS ได้นะครับผม โดยที่คุณจะต้องไปนั่งฟาร์มหัวกะโหลกมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่ นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มาให้แลกนะครับ ผมต้องเก็บไว้ก่อนนะ รอลูเซียมาแล้วค่อยแลกนะครับ เรามาดูในส่วนของ Memory นะครับ Memory ที่ทางผู้เล่นทางฝั่งไทยเราแนะนำนะครับ อันนี้ขอขอบคุณทางฝั่ง Punishing Community Thailand ด้วยนะครับผมที่ได้ให้ในส่วนของ Excel ตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ Excel ตรงนี้ไว้ทางด้านล่าง description นะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาดูก็มาดูได้นะครับ ไม่ได้มีแค่ Alpha ตัวเดียว นะครับ มีหลายตัวเลย นะ เรามาเริ่มกันที่ Alpha ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับ Alpha ทั้งคลิปเลยนะครับ Alpha นะครับที่เขาแนะนำมาก็จะเป็นในเรื่องของเซตบาทอส4แล้วก็ดาวิน2นะครับ กับอีกเซตหนึ่งนะครับก็จะเป็นเฟเดริกนะครับผม4 ชิ้นนะครับ แล้วก็ดาวินอีก 2 ชิ้น นะ ในนี้เขาก็เขียนไว้ว่าถ้ากดหลบแล้วจะเพิ่ม movement speed แล้วก็ในส่วนของความเสียหายโดยรวม อีกทั้งยัง debuff ให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น หลังจากหลบการโจมตี นะครับ แล้วก็ในเซตที่ 2 ก็จะเป็นคีได้บ่อย และจะคีเพิ่มขึ้นเมื่อสร้างความ damage นะครับ เดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มันมีอีกเซตหนึ่งนะครับของทางฝั่งต่างประเทศก็แนะนำในส่วนของเซตฮานะ นะครับ เดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเซตแรกกันเลยนะครับ ก็คือเซตดาวินนะครับ อันนี้ผมจะไม่อ่าน4เอฟเฟกนะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกที่ 4 มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจะดีแค่เพียง 2 เซตนะครับผม ใน 2 เซตนะครับผมเพิ่ม damage 3%เมื่อใช้งานลูกแก้ว skill นาน 4 วิซ้อนทับได้ทั้งหมด 5 ครั้ง นะครับ อันนี้มันไม่ได้บอกว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ลูกแก้ว skill ทั้งหมด 3 ลูกแก้วนะครับ ก็คือ orb 3 orb นะครับ คุณใช้ orb เดียว คุณก็สามารถเพิ่ม damage ขึ้นได้อีก 3%นะครับ ถ้าคุณใช้อีก orb หนึ่งก็จะเพิ่มไปอีก 3%ก็จะเป็น 6%นะครับ นั่นหมายความว่า skill เนี้ยซ้อนทับได้สูงสุด 5 ครั้ง ก็คือคุณจะต้องใช้ orb ทั้งหมด 3 ลูก เอ้ย 5 ลูก นะครับ คุณใช้ orb 5 ลูก คุณเพิ่ม damage ไปอีก 3%คูณ 5 ก็จะเป็น 15 นะครับ คุณเพิ่ม damage ไปเลย 15%เมื่อใช้งาน skill ลูกแก้วครบ 5 ครั้งนะครับ ก็คือการซ้อนทับอีก 5 ครั้งนะครับ นาน 4 วินะครับผม ถ้าคุณกดลูกแก้ว orb จน ไอซ้อนทับเนี่ยมันตันแล้วเนี่ย ถ้าคุณกดไปอีกมันก็จะเพิ่มเวลานะครับผมไปที่ 4 วิ มันไม่ซ้อนทับกันนะ เวลาเนี่ยมันไม่ซ้อนทับนะครับผม ก็คืออยู่ที่ 4 วินะ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับผมต่อมาในส่วนของเซตฮานะนะครับผมก็คือการเพิ่ม damage 25%ให้กับการใช้งาน skill 3 ลูกนะครับ อันนี้เยอะกว่า อันนี้แน่นอนนะครับผม แต่ว่าคุณจะต้องมีเงื่อนไขคือใช้ 3 ลูก นะครับผม แล้วก็4เซตนะครับผมทุกๆ 30 วิจะเข้าสู่ time space ก็คือเวลาที่คุณกดหลบ แล้วมันก็จะมีในเรื่องของแบบเหมือนหยุดเวลานะครับผมก็คือ เวลามันจะเดินช้าลงนั่นแหละฮะ และจะได้รับลูกแก้ว skill แบบสุ่ม 1 ลูก เมื่อใช้งาน skill 3 ลูก เซตฮานะเนี่ยเหมาะสำหรับลูเซียตอนกำลังอยู่ในช่วงของ Sword Wave นะผม Sword Wave เนี่ย ถ้าคุณใช้ลูกแก้ว 3 ลูกเนี่ย คุณได้เพิ่มอีก 1 ลูกนะครับ แล้วจริงๆ คุณใช้เยอะอยู่แล้วนะครับ ในระหว่าง Sword Wave เนี่ย เพราะฉะนั้นเซตฮานะเนี่ยก็ดีในระดับหนึ่ง นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเซตบาทอนนะ เซตบาทอนเดี๋ยวเรามาในส่วนของเฟเดริกกันก่อนนะครับผมเพราะว่าเซตบาทอนมันอยู่ข้างล่างเฟเดริกนะครับ เซตเฟเดริกเนี่ยเมื่อทำการหลบจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 15% และเพิ่ม damage 5% นาน 5 วิซ้อนทับได้สูงสุด 3 ครั้ง นะครับก็หมายความว่าคุณสามารถที่จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของคุณเนี่ย ได้ถึง 45% นะครับแล้วก็ damage อีก 15% นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เซตเฟเวอริกเนี่ยก็ดีอีกส่วนหนึ่งนะถ้าใส่2เซตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดี นะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันก็คือต้องหลบ3ครั้ง นะครับก็คือเวลามอนโจมตีมาเราต้องหลบอะครับก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องแม่นในระดับหนึ่งนะคุณจะต้องหลบเก่งในระดับหนึ่งคุณถึงจะใช้เซตเฟเดริกได้ นะครับผมแต่ว่า damage ก็เพิ่มมาแค่ 15% ไม่ได้ต่างจากเซตดาวิน นะแต่ว่าที่ได้เพิ่มมาก็คือความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมอีก 45% จริงๆผมก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผมจริงๆไปเอาเซต ดาวินเลยดีกว่านะครับ แต่เฟเดริกเนี่ยก็บางคนก็อาจจะไม่มีดาวินนะครับก็ใส่ส่วนของเฟเดริกได้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเซตบาทอนนะครับอันนี้คือเซตหลักเลย นะเป็นเซตที่สามัญประจำบ้านไปได้ทุกด่านไปได้ทุก การเคลื่อนไหวนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สำหรับ Phantom อย่างเดียวหรือ Warzone อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเซตเนี้ยมันสามารถที่จะทำแบบสุดๆไปเลย นะครับ แล้วก็ใช้ไปแบบยาวๆนะ เรามาเริ่มกันที่เซต2กันเลยนะครับก็คือการเพิ่ม crit rate โดยตรงเลยนะครับเพิ่ม crit rate และ damage กายภาพ 5% นะครับอันนี้คือใส่2เซตนะ ใส่แบบ4เซต นะครับผมก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ถ้าไม่ติด critical ในระหว่างการโจมตี นะครับการโจมตีครั้งต่อไปจะมีโอกาสเพิ่มอัตรา critical เพิ่มขึ้นทีละ 2% สูงสุด 20% และ buff ก็จะหายไปก็ต่อเมื่อคุณโจมตีติด critical นะครับแล้วมันก็จะมี buff ต่ออีกทีหนึ่งก็คือเมื่อติด critical แล้วจะเพิ่ม damage กายภาพขึ้นอีก 5% นาน 3 วิซ้อนทับสูงสุด 3 ครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าคุณทำเอฟเฟกต์4เซตเนี้ย นะครับผมให้มันซ้อนทับได้สูงสุด 3 ครั้ง นะครับคุณจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 15% นะถ้ารวมกับเซตดาวินอีก 15% ก็จะเป็น 30% นะครับผม damage เพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับแล้วยังไม่รวมในส่วนของอัตราคี ที่เวลาคุณอัพเต็มแล้วเนี่ย เซตเนี้ยนะครับก็จะอยู่ที่ 67% นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ อัตราคีในเกมนี้มันจะเป็นการคูณ2นะครับ damage ก็จะคูณ2ไป นะครับผม ทางฝั่งของผู้เล่นไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ใส่ส่วนของพาทอน4แล้วก็2ดาวิน นะครับสาเหตุก็เพราะว่า พาทอนเนี่ยมันได้ crit rate เพิ่มขึ้น 20% ถ้าคุณตีไม่ติด crit นะครับและถ้าคุณตีติด crit แล้วคุณทำ stack ถึง นะครับคุณก็จะสร้างความเสียหายได้อีก 15% นะแล้วก็ดาวิน2เซตอันนี้ก็จะสร้างความเสียหายอีก 15% นะครับ ถ้าคุณใช้ orb ไปเรื่อยๆซ้อนทับได้ถึง 5 ครั้งก็จะสร้างความเสียหายอีก 15%บวกกับในฝั่งของ Baton อีก 15%ก็จะเป็น 30% นะครับ สร้างความเสียหายนะครับ ถ้าคุณทำเงื่อนไขครบนะครับ แล้วก็เงื่อนไขจริงๆ มันไม่ค่อยยากหรอก นะ แป๊บเดียวก็ทำได้แล้วนะครับ เงื่อนไขของ Memory 2 เซตนี้ นะ ก็จะเป็นอันนี้เลยคำแนะนำก็ตามนี้เลยนะครับ ขีได้บ่อย แล้วเวลาขีก็จะเพิ่มความแรงโจมตีนะครับ เซตเฟเวอริกกับเซตดาวินนะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเฟเวอริกเนี่ย คุณจะต้องช่ำชองจริงๆนะคุณจะต้องหลบ ให้ได้มากจริงๆ ถึงจะได้ในส่วนของ movement speed แล้วก็ damage เพิ่มมานะครับ อาจจะมี debuff เล็กน้อย นะ แต่บอกเลยว่าเฟเดริกเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ เพราะว่ามันต้องหลบ ถ้าคนไม่ใช่คนที่หลบเก่งๆเนี่ย การจะใช้เฟเดริกเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก นะครับ แต่ก็จะมีกรณีหนึ่งก็คือบางคนก็อาจจะไปเล่นในส่วนของ4เซตฮานะ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันได้ในส่วนของ time spec ที่ เกิดขึ้นเองทุกๆ 30 วิ นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณกดใช้3 orb เนี่ยก็จะได้ orb เพิ่มอีก1 orb นะครับ บางคนก็อาจจะเล่นในส่วนของฮานะก็ได้ นะ เพราะว่ามันเพิ่ม damage ด้วยอีก 25%นะครับ หลังจากที่ใช้ skill orb 3ลูกนะครับ บางส่วนก็อาจจะ mix นะครับผมไปใช้ในส่วนของ Baton 4 แล้วก็2ฮานะนะครับ ก็จะได้ damage เพิ่มมาอีก 25 ก็คือค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่ว่าต้องกด3 orb แต่เวลาที่คุณเข้าสู่โหมด Sword Wave เนี่ย การที่คุณกดใช้ skill orb 3ลูกเนี่ย ก็จะเพิ่มอีก 25 damage เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เอาจริงๆ คือแล้วแต่คนเลยว่าจะ mix ในส่วนของ Memory ไปทางไหน นะครับ แต่ถ้าเอาตามผมแนะนำก็คือในส่วนของ4 Baton แล้วก็2ดาวินนะครับ อันนี้คือทำได้จนจบเลยนะครับ เพราะว่ามันผ่านได้ทุกด่านอยู่แล้ว นะครับ ต่อมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดก็คือในส่วนของดาบประจำตัว นะ ดาบประจำตัวของลูเซียคิมสันนะครับผม ก็คือ การสร้างความเสียหายนะครับ การที่คุณใช้ orb 1 orb เนี่ย จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 2%ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะฮะอีก 2%นะครับซ้อนทับได้สูงสุด 10 ครั้งก็คืออยู่ที่ 20%นะครับ หมายความว่าถ้าคุณได้ดาบของ Lucia Alpha มาแล้ว นะครับผมแล้วคุณกิน orb ไปเรื่อยๆเนี่ยซ้อนทับได้สูงสุด 10 ครั้ง คุณจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ ถ้ารวมกับของเก่าในส่วนของเซต Memory อีก 30%บวกอันนี้ 20%คุณสร้างความเสียหายอีก 50%นะครับ และถ้าคุณได้ Lucia Alpha ถึง SSS Plus นะครับ ก็คือ Triple S Plus เนี่ย ก็จะเพิ่ม damage อีก 30% ถ้าคุณทำเงื่อนไขทางฝั่งนครบนะครับผมก็คือสร้าง damage เพิ่มอีก 80% นะแต่อันนั้นมันค่อนข้างที่จะวานไปหน่อยก็คือมันค่อนข้างที่จะทำยากนะครับผมเพราะว่า มันต้องเติมตังค์นะครับถ้าคุณไม่เติมก็คงไม่ได้หรอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะตีไปแค่ 50% นะครับผมถ้าคุณทำเงื่อนไขของดาบแล้วก็ memory ครบนะครับคุณสร้าง damage เพิ่มไปอีก 50% เลย นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่คุณเข้าสู่สถานะ Sword Wave นะครับผมคุณจะได้รับลูกแก้วขึ้นดาบก็คือลูกแก้ว1ลูก นะครับต่อการเข้า สู่โหมดดาบนะครับ cooldown 10 วิ นะครับผม10 วินาทีมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะ เพราะว่าถ้าคุณเดินเดินเล่นในเกมตีๆแป๊บๆมันก็ครบแล้ว นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม1ลูก1ลูกก็มี damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับประมาณ 2-3 หมื่นได้เลย นะถ้าคุณทำของเต็มนะครับ ถามว่าดาบดีไหมส่วนตัวเลยดาบเนี้ยดีมากๆเหมาะกับอัลฟาจริงๆนะครับผมแต่จริงๆดาบเนี้ยมันก็ใช้กับตัวอื่นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันใช้ได้ตัวเดียวนะครับก็คืออัลฟานะครับมันเป็นดาบประจำตัว นะครับต่อมาก็จะเป็นแถมๆนะครับแถมๆในที่นี้ก็คือ skin ของเอา Lucia Alpha นะครับเดี๋ยวผมขอซูมออกมาก่อนนะครับ Lucia Alpha นะครับ3 skin แรกนะครับผมก็จะเป็น skin ที่ได้รับฟรีนะครับแต่ว่าต้องผ่านเงื่อนไขของ Lucia Alpha นะครับผมแต่ในส่วนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนก็น่าจะผ่านกันอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับแค่ up level ก็พอ นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ skin เติมนะครับก็จะเป็นชุดขาวแบบนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยเลย นะครับแล้วก็อีก skin หนึ่งก็ผ้ากันฝนนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าหาได้จากไหนนะครับผมอันนี้ไม่รู้จริง นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของชุดว่ายน้ำนะครับผมก็คือกิจกรรมว่ายน้ำ นะไม่แน่ว่าอัลฟาก็อาจจะ มีชุดว่ายน้ำเข้ามาในเร็วๆนี้ทางฝั่งของ global นะครับผมแต่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ามาวันไหน นะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือ skin ของดอกไม้นะครับ skin นี้สวยมากๆนะอันนี้ขอป้ายยาทุกคนตรงนี้เลยก็คือ skin นี้สวยมากๆให้คุณไปลองดูกันเองนะครับผมเพราะว่าการใช้ skill เนี่ย เวลาใช้ในส่วนของ Sword Wave เนี่ยมันจะเป็นดอกไม้ นะครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับ skill นี้นะ บอกเลยว่าถ้าเข้ามาเมื่อไหร่โดนผมแน่นอนนะครับผม skin นี้นะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับของ Lucia Alpha นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ สรุปโดยรวมๆนะครับ Lucia Alpha เนี่ย จะทำ damage แบบแรงๆได้ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ Sword Wave นะครับก็คือการปัดดาบนะครับผมอันนี้คือ skill หลักที่เอาไว้ทำ damage เลย นะครับถ้าให้ไปนั่งตีปกติกด skill ปกติเนี่ยคือก็คงไม่ดีหรอกนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเบา นะ damage หลักๆอยู่ที่การ Sword Wave นะครับเทคนิคการเล่น Lucia Alpha ก็คือการตีไปเรื่อยๆนะครับ get off ให้ถึง16 off นะครับผมแล้วค่อยเข้าสู่โหมด Sword Wave นะมันจะทำให้รีด damage ได้เยอะที่สุดนะครับและส่วนของ Memory นะครับก็แนะนำให้ใส่4 Baton แล้วก็2 ดาวิน นะครับเพราะว่ามันติดคีย์บ่อยและก็เพิ่ม damage คีย์ด้วยค่อนข้างที่จะเยอะ นะ การสรุปก็จะมีประมาณนี้ นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ Lucia Alpha เนี่ยถ้าอยู่ที่คะแนนเนี่ยผมให้ประมาณ 10 เต็ม 10 เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่โหดมากๆ และถ้าในส่วนของโรเซต้าที่เข้ามาในอนาคตเนี่ยกำลังจะเข้ามานะครับโรเซต้าเนี่ยเป็นตัวละคร sup ของ Lucia Alpha ที่ค่อนข้างที่จะโหด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะทำทีมในอนาคตเนี่ยก็ต้องเก็บเพชรไว้เผื่อในส่วนของโรเซต้าด้วย นะครับอีกไม่นานแหละครับประมาณปีหรือไม่ก็เกือบครึ่งปี นะครับโรเซต้าถึงจะเข้านะครับจริงๆก็ทาง NA ได้บอกมาแล้วนะครับทาง Official นะครับได้บอกมาแล้วนะครับว่าจะเร่ง patch ให้ทันเซิร์ฟแม่ให้ทันเร็วที่สุดนะครับผมอันนี้ก็ ในส่วนของตัวละคร ระดับ S ที่จะเข้ามาในอนาคตก็จะเข้ามาเร็วขึ้นเผลอๆอาจจะประมาณเดือนละตัวเลย นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ขอให้เตรียมในส่วนของ black card กันไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่า เกมนี้อาจจะมีการเร่ง patch กันเล็กน้อย นะครับวันนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับชมกันมานะครับผมก็ถ้ามีการพูดติดขัดนะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมให้ทางHALHOด้วยนะครับผมก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ